อันนี้พระเอกใหญ่ของร้าน
คนชายคนชาย
คุณชาย เจ๊กหล่อไปวันๆ
มานี่มา
<laughs>
ตามมา
ฮะ
ตามมาเลย ไปแนะนำหา
ดูหน้าดิดูหน้า เข้าไปข้างในหน่อย
ในครัว เนี่ย
อ่า
ดู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อครัวเนี่ยพ่อครัว
บอก ว่า
จออะไรนะเนี่ย
来时候你妈不能对不对？
ดานเนสไตล์นะดานเนสไตล์โอ้ยชูเก้อ่ะ
ดูปียเลยอ่ะ
ชัดมากเลยอ่ะ
เรื่องปียมีอะไรบุกว่าเหรอเรื่อง
เฮ้ย ไม่อะไร ไอ้อยู่ในรถยังไม่อะไรก็เดียว
หลบไปแกดูซิเราจะมาแกดูซิหลบไปหลบไป บุกว่ามีอะไรเอาเรื่องมันเหรอ
哎呦，没有来台北快要马对位
那哎，我来说
啊，
我来说
来说啊喂，
哦，我来说啊，我来给把这个
กิมจิกิมจิมาดูกิมจิ
กินจิ
เนี่ยแต่ที่อะไรนี่
ชอนลาวะ
ทำไมเลือดแซ่มันเยอะ
นะนี่เอามาใส่ อายุเนี่ยใส่ มึงลาทุกใครเอาอาเขาล่ะ
เลือดแซ่ไรสุดดี
ไปถ่ายคุณชัย
ได้
คุณชัยเป็นดารา ดาราเอ็มวี
อันนี้ดารา
เนี่ยคุณชัยจะเป็นดาราเอ็มวี
เริ่ม
ไปใกล้ๆเลย
你都บอกมามี
เดี๋ยวดีแล้ว
พอแล้ว บ๊ายบายก่อนเนี่ยบ๊ายบายอ่ะ
บ๊ายบาย
เจอกันเจอกันวันไหนอ่ะ ฮะ
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
เจอกันใหม่